จากกรณีที่ไพณพัชรินทร์ลูกสาวของศิลปินตลกชื่อดัง น้าค่อมชวนชื่น ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าให้หลายคนได้ทราบผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าน้าค่อมได้เสียชีวิตลงแล้วท่ามกลางแฟนๆ รวมถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงที่ได้ทยอยออกมาโพสต์ข้อความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งถึงตลกชื่อดังเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น กลัฟ คณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงศ์อีกหนึ่งคนดังที่แฟนๆหลายคนรู้ดีว่าเจ้าตัวชื่นชอบและเป็นแฟนคลับน้าค่อมมาตั้งแต่เด็กขนาดที่เคยพาน้าค่อมตัวจริงมาเซอร์ไพรส์และร่วมอวยพรให้กับหนุ่มกลัฟเมื่อวันรับปริญญาที่ผ่านมาซึ่งหลังจากทราบข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของตลกดังหนุ่มกลัฟก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้อาลัยสุดซึ้งผ่าน ไอ จี Story ระบุว่า ปกติผมไม่ค่อยได้ลงอะไรที่มันเศร้าสักเท่าไหร่แต่ครั้งนี้มันเศร้ามากจนไม่รู้จะพูดยังไงหลังจากตื่นมาแล้วได้ทราบข่าวนี้น้าค่อมเป็นผู้ใหญ่ในวงการตลกที่ผมรู้สึกรักและชื่นชอบในผลงานและตัวน้าค่อมมากๆจนยกให้น้าเป็นไอดอลในการเล่นตลกของผมมากๆน้าทำให้ผมได้รู้จักกับกับวงการตลกได้มีเสียงหัวเราะตลอดสิบปีที่ผมเริ่มชอบหนังคอมเมดี้แต่วันนี้มันไม่ตลกเลยผมเป็นคนไม่ค่อยร้องไห้เพราะผมไม่ชอบอ่อนแอให้ใครเห็นแต่ครั้งนี้ผมร้องออกมาอย่างไม่อายเลยน้าทำให้เด็กคนหนึ่งอยากจะสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นๆต่อเหมือนที่น้าทำมาตลอดผมขอบคุณน้ามากๆครับที่ช่วยสร้างรอยยิ้มให้แก่คนไทยมานานมากๆก่อนผมเกิดด้วยซ้ำที่ผ่านมาน้าเก่งมากๆเลยนะครับถึงผมจะอยากให้น้าเก่งกว่านี้ให้น้าเก่งจนหายดีแล้วออกมาหาทุกๆคนอีก น้ารู้ไหมว่าน้าเป็นคนที่น่ารักมากๆเป็นคนที่ทุกคนอยากโดนน้ำด่ามากกว่าโดนชมต้องเป็นคนที่รักของทุกคนขนาดไหนนะทุกคนถึงอยากให้น้าด่ามากกว่าชมตอนนี้ผมใจหายมากๆวงการตลกเพิ่งจะเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปอีกคนตอนนี้คงคุยเล่นสนุกกับพี่เบิร์ดเลยใช่ไหมครับสร้างเสียงหัวเราะให้พวกเราเสร็จแล้วไปสร้างเสียงหัวเราะบนสวรรค์ต่อนะครับผมรักน้ามากๆเลยนะครับหลับให้สบายนะครับน้าค่อมน้าเก่งมากๆแล้วครับ